ใกล้เทศกาลวันวาเลนไทน์แล้วนัดก็เลยหาไอเดียมาฝากเพื่อนๆ จะให้เป็นของขวัญวันเกิดก็ได้แบบไม่เหมือนใคร รับรองว่าคนรับเนี่ยประทับใจแน่นอนค่ะนัดใช้สตรอเบอรี่ ยี่สิบหก ลูกล้างทำความสะอาดแล้วซับให้แห้ง ใช้เป็นช็อกโกแลตทิวลิป ถ้าใช้เป็น compound แบบเหรียญมือใหม่เนี่ยก็จะใช้งานได้ง่ายมากเลยค่ะนัดจะละลายช็อกโกแลตด้วยเตาแก๊สนะ ให้ใส่น้ำแค่เล็กน้อย ใช้ไฟอ่อนๆ แล้วหาภาชนะมาวางด้านบน เราจะใช้ไอน้ำในการละลายนะคะ ถ้าทำน้อยเนี่ยเพื่อนๆจะใช้ไมโครเวฟก็ได้ค่ะ อย่าคนแรงแล้วก็อย่าคนบ่อยนะคะ เพราะว่าช็อกโกแลตเนี่ยจะเกิดฟองอากาศพอไปชุบเนี่ยก็จะไม่เนียนสวย พอละลายใกล้หมดแล้วก็ให้ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ให้พักไว้อุ่นๆ แล้วเทใส่แก้วทรงสูง เวลาที่เราชุบก็จะง่ายขึ้น ให้ใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ เสียบสตรอเบอรี่เนี่ยสัก สอง อันนะคะ จะได้จับง่ายๆ ชุบเสร็จเนี่ยก็ให้สะบัดสะบัดเอาช็อกโกแลตส่วนเกินออก ช็อกโกแลตก็จะได้เคลือบไม่หนาจนเกินไปนะคะ แล้วให้วางบนกระดาษไขรองอบหรือฟอยล์ห่ออาหารก็ได้ค่ะ พอแห้งเนี่ยก็จะได้ดึงออกง่ายๆ ถ้าอยากให้เซ็ตตัวเร็วก็ให้ใส่ในตู้เย็นสัก สองถึงสาม นาทีนะคะ ส่วนช็อกโกแลตที่เหลือเนี่ยเราก็จะนำมาวาดลวดลายกันค่ะ ลายเนี่ยแล้วแต่ไอเดียของเพื่อนๆเลยนะ เดี๋ยวนะจะหาไอเดียมาทำให้เพื่อนๆดูในคลิปต่อๆไปนะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็นำมาเรียงต่อกันให้เหมือนเค้ก จะให้เป็นของขวัญในวันเกิดวันวาเลนไทน์หรือวันครบรอบก็ยังได้ จากฝีมือเราเองที่ไม่ซ้ำใครถูกใจทั้งผู้ให้และผู้รับแน่นอนค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมเซฟเก็บไว้ทำกันนะ และฝากกดหัวใจกดเม้นต์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นัดด้วยนะคะ เดี๋ยวนัทจะหาไอเดียใหม่ๆมาฝากเพื่อนๆอีกค่ะ